สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดี ต้อนรับเข้าสู่รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อ ปีที่สามพี่น้องที่รักปีนี้สองพันยี่สิบห้าเป็นปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้า หัวข้อของเราที่เราอยู่ในช่วงนี้ก็คือครอบครองหรือครอบครองแบบกษัตริย์ด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษา วันนี้เราจะเรียนรู้ใน Hebrews บทที่สิบข้อเก้าถึงสิบเอ็ดเนื่องจากหัวข้อเยอะเราจะตรงดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลย ในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับให้เรามาดูกันใน Hebrews บทที่สิบ ข้อเก้าถึงข้อที่สิบเอ็ดโอเคข้อความบอกในข้อเก้าบอกแล้วพระองค์ท่านก็ตรัสด้วยว่าดูเถิดข้าพงมาแล้วเพื่อจะทำตามพระทัยของพระองค์ พระองค์ท่านในที่นี้หมายถึงพระเยซูคริสต์โอเคพระองค์ตรัสด้วยว่าดูเถิดข้าพงมาแล้วเพื่อทำตามพระทัยของพระองค์ซึ่งอย่างที่ผมบอกแล้วนี่น่าจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในสวนเกสเสมเนขณะที่พระองค์อธิษฐานแล้วก็ยอมจำนน จำได้ปะถ้าเป็นไปได้ขอให้ถ้วยเลื่อนไปแต่อย่าให้เป็นไปตามใจแต่ให้เป็นไปตามน้ำพระทัยน่าจะเกี่ยวข้องกับตอนนั้นถามว่าพระทัยของพระเจ้าในที่นี้คืออะไรแน่นอนครับมันคือการตายไถ่บาปเพราะว่าเครื่องบูชาตามพันธสัญญาเดิมนั้นไม่สามารถไถ่บาปเป็นแค่ปกคลุมดูต่อไปพระองค์ท่านในที่นี้คือพระเยซูคริสต์ทรงยกเลิกว้าวระบบเดิมนั้นเสียเพื่อจะทรงตั้งระบบใหม่พี่น้องเห็นไหมครับว่า โอเคสิ่งนี้ที่ทำให้เราเห็นอันแรกคือพระทัยของพระเจ้านั้นเกี่ยวข้องกับการที่พระเยซูตั้งระบบใหม่ เมื่อพระเยซูอธิษฐานนี้หลังจากนั้นก็คือพระองค์ก็ไปสิ้นพระชนม์ตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นครับซึ่งตรงนี้บอกว่าพระองค์ได้ตั้งระบบใหม่แต่ก่อนที่พระองค์จะตั้งระบบใหม่พระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ทรงยกเลิกระบบเดิมนั้นเสีย ครับพระคัมภีร์เขียนอย่างนั้นนั่นหมายถึงว่าระบบเดิมซึ่งก็คือเครื่องบูชาตามพันธสัญญาเดิมหรือตามธรรมบัญญัติตามพระคัมภีร์ถูกยกเลิกไปแล้วครับในนามพระเยซูคริสต์สิ่งนี้สอดคล้องกับ Hebrews บทที่แปดข้อสิบสามด้วยที่บอกว่าเมื่อพระเจ้าตรัสถึงพันธสัญญาใหม่ อ่าพงก็หมายถึงว่าพันธสัญญาเดิมนั้นก็ เสื่อมสูญไปซึ่งจริงๆก็คือ อันนั้นพูดไว้ตั้งแต่เยเรมีย์บทที่สามสิบเอ็ดหมายถึงว่าตั้งแต่พระเจ้าพูดเนี่ยสิ่งนั้นเริ่มเสื่อมสูญครับจนกระทั่งพระเยซูมาทำให้สำเร็จซึ่งถามว่าแล้วธรรมบัญญัติจริงๆแล้วไม่มีผลต่อใครก็คือไม่มีผลกับคนที่เชื่อครับความหมายคือเมื่อพระเยซูทรงสิ้นพระชนม์ตายถูกฝังเนี่ยธรรมบัญญัติก็ยังมีผลผูกพันจนกระทั่งคนนั้นมาเชื่อในพระเยซูคริสต์โอเค พี่น้องที่รักครับโรมบทที่สิบข้อข้อสี่เนี่ย พูดอย่างชัดเจนเลยว่า พระเยซูเป็นจุดจบของธรรมบัญญัติเข้าใจไหมครับฉะนั้นธรรมบัญญัติจบไปแล้วครับ ไม่ต้องต่อนะจบนะโอเครวมทั้งหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อแปดถึงข้อเก้าถ้าพี่น้องไปดูเนี่ยพี่น้องจะรู้เลยครับว่าพระคัมภีร์เปาโลเขียนชัดเจนเลยว่าธรรมบัญญัติดีถ้าผู้ใดใช้ให้ถูกซึ่งหมายถึงว่าถ้าใช้ไม่ถูกก็ไม่ดีถูกต้องครับฉะนั้นข้อเก้า เปาโลพูดชัดเลยว่าคือโดยรู้ว่าธรรมบัญญัตินั้นถูกบัญญัติไว้สำหรับคนอธรรม นั่นเป็นปัญหาเพราะว่าคริสเตียนไม่ใช่เป็นคนธรรมคริสเตียนเป็นคนชอบธรรมโรมบทที่ห้าข้อหนึ่งเหตุนั้นว่าเราได้เป็นคนชอบธรรมนี่เป็นสาเหตุที่ธรรมบัญญัติไม่ได้มีไว้สำหรับคริสเตียนแล้วการที่เอาธรรมบัญญัติมาสอนเนี่ยกับคริสเตียนซึ่งเป็นคนที่ชอบธรรมจึงเป็นการผิด จุดประสงค์ของธรรมบัญญัติแล้วไม่ดีโอเคพี่น้องที่รักครับสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับกาลาเทียบทที่สามข้อสิบเก้าแล้วก็ข้อยี่สิบสามถึงยี่สิบห้าถ้าพี่น้องไปดูดีๆพี่น้องจะรู้ว่าเปาโลได้เขียนอย่างชัดเจนว่า ธรรมบัญญัติโอเคมีผลจนกระทั่งพี่น้องไปดูอ่ะมันจะมีเรื่องคำของเวลาจนกระทั่งจนถึงเมื่อคนนั้นมาถึงความเชื่อพูดง่ายๆก็คือ น้ำพระทัยของพระเจ้าในการตั้งธรรมบัญญัติหรือระบบเดิมนั้นก็คือเป็นแค่บทเฉพาะกาลครับจนกระทั่งโอเคพระเยซูซึ่งเป็นคำสัญญาที่พระเจ้าได้ให้ไว้ตั้งแต่ในปฐมกาลเมื่อมนุษย์ทำบาปมาโอเค เมื่อพระเยซูมาแล้วสิ้นพระชนม์เสร็จปุ๊บถูกฝังเป็นขึ้นใครก็ตามที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ธรรมบัญญัติก็ไม่ได้มีผลเป็นอันยกเลิกครับ โอเค ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นปัญหาก็คือศิษยาภิบาลอาจารย์จำนวนมากส่วนใหญ่ไม่รู้แล้วก็ผสมพันธสัญญาเดิมกับใหม่มั่วไปหมดและนี่เป็นสาเหตุที่ Old and New รวมกันเป็น ill ความหมายคือเมื่อคุณโอเคเชื่อพันธสัญญาเดิมเชื่อพันธสัญญาใหม่ หมายถึงว่าไม่ยอมไม่ยอมเลิกพันธสัญญาเดิมคุณยังคงยึดอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสิ่งที่เราเห็นครับคือปนเปมั่วหมดพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าในทางของพระเจ้าเมื่อพี่น้องบวกบางอย่างเข้าไปมันไม่ได้ทำให้เกิดผลบวก มันจะทำให้เกิดผลลบอย่างเช่นพี่น้องเห็นยังเมื่อพระเจ้าเป่าประกาศถึงพระคำ ในวิวรณ์สุดท้ายบอกเลยว่าถ้าใครเพิ่มไปคนนั้นจะ <laughs> พระเจ้าจะเอาบำเหน็จของเขาไปคนนั้นจะจะได้รับสิ่งที่ไม่ดีพี่น้องเห็นยังก็คือในทางของพระเจ้านั้นพี่น้องจำเป็นต้องรู้ว่าพระคัมภีร์พูดชัดว่าพระเยซูคริสต์ได้ยกโลกยกเลิกระบบเดิมก็คือเครื่องบูชาตามพันธสัญญาเดิมพระองค์ได้ยกเลิกธรรมบัญญัติทั้งหมด โอเคพระเยซูเป็นจุดจบของธรรมบัญญัตินี่เป็นสาเหตุที่คริสเตียนจำเป็นต้อง ยึดพันธสัญญาใหม่เท่านั้น พี่น้องที่รักครับให้ผมพูดชัดเจนเลยนะก็คือ เราจำเป็นต้องรู้ว่าเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าอยู่แล้วที่พันธสัญญาเดิมหรือธรรมบัญญัตินั้นจะเป็นบทเฉพาะกาลพระเจ้าคิดอย่างนี้ตั้งแต่เริ่มต้นครับแล้วว่างๆผมจะอธิบายมากขึ้นว่าจริงๆต้นเรื่องมันอยู่ที่พันธสัญญาอับราฮัมแต่วันนี้เราจะไม่อธิบาย ฉะนั้นพี่น้องที่รักครับโอเคถามว่าเราจะรู้ได้ไงว่าคนไหนผสมธรรมบัญญัติเนี่ยให้ผมบอกนะทุกคนส่วนใหญ่จะบอกว่าอยู่ในพันธสัญญาใหม่แหละแต่ถึงเวลาเทศนาหนุนใจแบ่งปันเนี่ยจะผสมพันธสัญญาโดยไม่รู้ตัวเช่นความคิดเรื่องอะไรความคิดว่าเราจะต้องอ่าต้องไปอ่ารับสิ่งที่ดีๆจากข้างนอกต้องไปรับไฟนั่นพันธสัญญาเดิมครับพันธสัญญาใหม่พระวิญญาณอยู่ในคุณอย่างสมบูรณ์ถ้าคุณจำเป็นต้องได้รับไฟจริงๆพระวิญญาณก็อยู่ที่นั่นและไฟก็อยู่ในคุณพี่น้องเข้าใจครับความคิดเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อเราต้องรอคอยพระเจ้านั่นพันธสัญญาเดิมครับเพราะว่าในพันธสัญญาเดิมพระเจ้ามาแล้วก็ไปแล้วมาผ่านผู้บางคนเช่นผู้เผยพระวจนะแต่ในพันธสัญญาใหม่พระเจ้ามาแล้วอยู่อาศัยอยู่ในเราเราไม่ได้ไปไหนให้ผมได้ยินเราพูดว่าพี่น้องก็จะยังความคิดหลายๆเรื่องเช่นความคิดเกี่ยวกับการรอคอยพระเจ้า อย่างที่ผมบอกอะความคิดที่เอาเอาเป็นว่าอย่างนี้เลยตราบใดก็ตามที่คุณคิดว่าคุณต้องคุณยังไม่พอต้องรับจากที่อื่นนั่นความคิดพันธสัญญาเดิม โอเคนั่นต้องเปลี่ยนครับคุณจำเป็นต้องรู้ว่าพระเจ้าได้อยู่ในคุณพระเยซูเป็นวิญญาณเดียวกับคุณคุณไม่ขาดอะไรเลยสิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำไม่ใช่รับจากที่อื่นแต่เรียนรู้ว่ามีอะไรอยู่ในตัวคุณและเรียนรู้ที่จะทำงานร่วมกันกับพระวิญญาณและสิ่งที่สำคัญก็คือการพูดภาษาแปลกซึ่งพระคัมภีร์บอกว่า เอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดตอนปลายไงบอกว่า จง เต็มล้นหรือจงเปี่ยมล้นด้วยพระวิญญาณซึ่งหมายถึงเป็นคำสั่งฉะนั้นจำไว้พี่น้องที่รักพระเยซูได้ยกเลิกระบบเดิมอย่าผสมพันธสัญญาเดิมกับใหม่ จงยึดมั่นในพันธสัญญาใหม่จงรู้ว่าพันธสัญญาเดิมนั้นมีไว้เพื่อจะเป็นแค่บทเฉพาะกาลชี้เรามาถึงพระเยซูคริสต์ฉะนั้นเมื่อเรามาถึงพระเยซูคริสต์เชื่อในพระองค์เรียบร้อยพันธสัญญาเดิมก็เป็นอันยกเลิกฟังนะครับ ไม่ได้ยกเลิกเพราะล้มเหลวแต่ยกเลิกเพราะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่พระเจ้าต้องการให้ผมได้พูดว่าเอาล่ะต่อไปข้อสิบบอกว่า และโดยพระทัยนั่นเองพระทัยคืออะไรพระทัยของการยก ล้างบาปอ่ะโอเคโดยพระทัยของการล้างบาปนั่นเองเราจึงได้รับการชำระบริสุทธิ์วู้พี่น้องเห็นยังพระคัมภีร์ไม่ได้บอกว่าเราจะพระคัมภีร์บอกเราได้รับเราจึงเกิดขึ้นแล้วครับโดยพระทัยของพระเจ้าของการล้างบาปโดยการที่พระเยซูมาตายไถ่บาปถูกฝังและเป็นขึ้นทุกคนที่เชื่อพระเยซูคริสต์แบบนี้ได้รับการชำระบริสุทธิ์แล้วไม่ใช่จะบริสุทธิ์แล้วยังคงความบริสุทธิ์ตั้งแต่นั้นเป็นต้นไปตราบใดก็ตามที่ยังเชื่อพระเยซูคริสต์ต่อไปครับ นะอธิบายละโดยการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์เพียงครั้งเดียวเป็นพอพี่น้องเห็นยังพระทัยที่ว่าคือระบบใหม่พระทัยที่ว่าคือการชำระบริสุทธิ์ไม่ใช่ปกคลุมเหมือนพันธสัญญาเดิมพระทัยที่ว่าคือการถวายพระกายของพระเยซูคริสต์ครั้งเดียวเป็นพอทำไมเน้นเรื่องนี้ครับเพราะเครื่องบูชาในพันธสัญญาเดิมมันต้องถวายทุกปีเพราะมันไม่เคยล้างได้มันแค่ปกคลุมและทุกครั้งที่ถวายในวันยมคิปปูวันที่สิบเดือนเจ็ดก็เพื่อจะบอกเตือนให้เรารู้ว่าเป็นคนบาปแต่ไม่ครับเครื่องบูชาแท้คือพระเยซูคริสต์พระองค์ได้ล้างทั้งหมดจึงครั้งเดียวเป็นพอฉะนั้นเราจึงสะอาดบริสุทธิ์ขอบคุณพระเจ้าข้อสิบเอ็ด ข้อสิบเอ็ดบอกว่าแต่เมื่อพระคริสต์ทรงถวายเครื่องบูชาเพื่อลบบาปเพียงครั้งเดียวสำหรับตลอดไปแล้วพี่น้องเห็นยัง ข้อที่สี่ของพระทัยก็คือพระเยซูมาเพื่อลบบาปครับไม่ใช่ปกคลุมเห็นยังลบบาปเน้นอีกแล้วเพียงครั้งเดียวสำหรับตลอดไปก็คือพระเยซูตายไม้เขนถูกฝังเป็นขึ้นครั้งเดียวเป็นพอ ไม่เหมือนเครื่องบูชาในพันธสัญญาเดิมที่ต้องทำทุกปี ที่มันต้องทำทุกปีเพราะมันเป็นเงาไม่ใช่ของจริงไงแต่พระเยซูเป็นของแท้เป็นสิ่งที่พระเจ้าสัญญาไว้ตั้งแต่ตอนที่อาดัมเอวาทำบาปฉะนั้นจึงลบบาปวู้ฮู้พี่น้องเห็นยังเราได้รับการลบบาปแล้วพูดเสียงดังๆเราได้รับการลบบาปแล้วลบบาปแปลว่าไม่มี ไม่มีบาปตั้งแต่อดีตปัจจุบันอนาคตไม่มีบาปเลยตราบใดก็ตามที่เชื่อพระเยซูคริสต์แล้วต่อไปครับพระคัมภีร์บอกว่าพระองค์ก็ประทับเบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้าตรงนี้แปลว่าอะไรคำว่าประทับนั้นหมายถึงงานของการไถ่บาปเสร็จแล้วครับ สมัยก่อนเวลาที่ปุโรหิตเข้าไปเนี่ยเขาจะต้องผูกเชือกแล้วมีกระดิ่งคือถ้าเผื่อตายจะได้ดึงออกมาแต่พระเยซูคริสต์ตอนนี้ไม่ได้เดินครับพระองค์นั่งแล้ว นั่งซึ่งหมายถึงว่างานสำเร็จแล้วแปลว่าพระองค์สำเร็จงานของการไถ่บาปแล้วพระองค์ครอบครองฟังนะถึงแม้พระองค์สำเร็จงานของการไถ่บาปแล้วแต่พระองค์ยังไม่ได้สำเร็จ งานของการเป็นปุโรหิตนะพระองค์ยังคงนั่งอยู่ที่นั่นเป็นตัวแทนของเราทูลขอพระกรุณาเพื่อเราเวลาที่มารมาฟ้องพระองค์จะชี้ไปที่พระโลหิตฉะนั้นพี่น้องที่รักจงเข้าใจความจริงข้อนี้โอเคพระทัยของพระเจ้าที่กล่าวถึงในพระคัมภีร์ตอนนี้หมายถึงหนึ่งระบบใหม่ซึ่งหมายถึงระบบเดิมระบบธรรมบัญญัติเครื่องบูชาตามพันธสัญญาเดิมถูกยกเลิกไปแล้วอย่าผสมมันไม่ได้ทำให้เกิดผลดีมันมีแต่ผลร้ายโอเคข้อสองก็คือทำร้ายให้เราบริสุทธิ์เราบริสุทธิ์แล้วครับเราเป็นหนึ่งเดียวกันกับพระเยซูคริสต์วิญญาณของเราบริสุทธิ์แล้ว Hebrews บทที่สิบสองข้อยี่สิบสามข้อสาม โอเค ระบบที่ว่าพระทัยของพระเจ้าคือการที่พระเยซูคริสต์ถวายพระกายของพระองค์เพียงครั้งเดียวแล้วข้อที่สี่เพื่อลบบาปเราทั้งหลายได้รับการลบบาปทั้งหมดอดีตปัจจุบันอนาคตโอเคอย่าเน้นการสารภาพบาปจงสารภาพความชอบธรรมจงรู้ว่าคุณได้รับการลบบาปเรียบร้อยถามว่าทำไมผมเน้นเรื่องนี้ถ้าใครก็ตามไม่ได้มีจิตสำนึกว่าตนชอบโอเคหนึ่งทิโมธีบทที่หนึ่งข้อสิบแปด สิบเก้าบอกความเชื่อจะอับปางแล้วเปาโลถึงขนาดต้องเตือนทิโมธีซึ่งเป็นศิษยาภิบาลฉะนั้นพี่น้องที่รักจงยึดความเชื่อและจิตสำนึกว่าตนชอบรู้ว่าพระเยซูได้ลบบาปของคุณหมดแล้วให้ผมได้ยินเราพูดว่าและให้รู้ว่าปัจจุบันนี้พระเยซูได้สำเร็จงานของการไถ่บาปเรียบร้อยสิ่งที่เราต้องทำก็คือยึดในสิ่งที่พระองค์ทำแล้วรู้ว่าปัจจุบันนี้พระองค์นั่งครอบครองในสวรรค์สิ่งที่เราทั้งหลายจำเป็นต้องทำก็คือเป็นตัวแทนของพระเยซูคริสต์ในการครอบครองในโลกนี้โดยการรู้เข้าใจเรื่องการพิพากษาว่าเราทุกคนได้ผ่านพ้นการพิพากษาไปสู่ชีวิตโอเคแล้วดำเนินชีวิตในชัยชนะให้ผมได้เราพูดว่าพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมซ้ายล่าง Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลว่ารักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง โอเคแปลว่าภายในสามปีคือสองพันยี่สิบแปดเนี่ยเราครบรอบ โปรเตสแตนต์เข้ามาร้อยโอเค เข้ามาครบสองร้อยปีสิ่งที่เราต้องการคือตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกผู้เชื่อหนึ่งล้านหนึ่งที่สองศิษยาภิบาลผู้รับใช้หนึ่งหมื่นคนหนึ่งที่สามคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่ง โอเคสิ่งที่เราจะเป็นต้องทำเพื่อให้ประสบความสำเร็จในเรื่องนี้ก็คือเราต้องครอบครองด้วยการเข้าใจเรื่องการพิพากษาเราเองต้องแน่ใจก่อนว่าเราได้ผ่านพ้นจากการพิพากษาไม่มีนรกสำหรับผู้ที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายมาไม่เห็นถูกฝังแล้วเป็นขึ้นและเราจะต้องมั่นใจและประกาศข่าวประเสริฐประกาศการครอบครองของพระเจ้าเราจะต้องมีชีวิตที่ขับเคลื่อนไปด้วยพระมหาบัญชาซึ่งทั้งประกาศและสร้างสาวกที่สร้างสาวกตั้งคริสตจักรที่ตั้งคริสตจักรพี่น้องที่รักครับนี่เป็นสิ่งที่เราต้องเน้นโอเคทุกวันป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าถ้าวันไหนไม่ได้ทำ ไปที่หน้าเฟซของผมเอาคลิปเอาลิงก์ไปแปะและอธิษฐานให้รู้ว่านั่นคือน้ำพระทัยพระเจ้าให้เรามาช่วยกันทำให้โอเคแผ่นดินของพระเจ้าทำให้ประเทศไทยเป็นเป็นของพระเจ้าในรุ่นของเราให้ผมได้เราพูดว่าฉะนั้นอย่าลืมหนึ่งหนึ่งหนึ่งโอเคผู้เชื่อหนึ่งล้านศิษยาภิบาลหนึ่งหมื่นคริสตจักรหนึ่งคริสตจักรหนึ่งหมื่นแห่งโอเคถามว่าใครเป็นคนทำพวกเราเนี่ยครับถามว่าเริ่มต้นยังไงเข้าใจก่อนว่าเราได้ผ่านพ้นการพิพากษาเลิกและอย่าผสมพันธสัญญาโอเคจงยึดพันธสัญญาใหม่ถ้าคุณยังไม่เข้าใจโอเค เดี๋ยวผมหาลิงก์มาแปะให้คุณเรียนรู้เรื่องนี้อย่าผสมพันธสัญญาจงเป็นผู้เชื่อที่ดื่มพันธสัญญาใหม่เพียวๆไม่นั้นคุณจะตกไปในร่องที่พระเยซูเตือนก็คือน้ำองุ่นใหม่ใส่ถุงหนังเก่า โอเค หรือว่าเอาผ้าใหม่ไปใส่เสื้อเก่าก็คือฉีกและทำลายและสูญเสียทั้งหมด ถามว่าพันธสัญญาเดิมเป็นเป็นพระคำของพระเจ้าใช่เป็นหนังสือของพระเจ้ามีจุดประสงค์ใช่เพื่อจะชี้มาถึงพระเยซูคริสต์แล้วเมื่อมาถึงพระเยซูคริสต์แล้วบทบาทก็จบและสมบูรณ์แต่คริสตจักรส่วนใหญ่ผสมมั่วหมดและทำให้ผู้เชื่อไม่มั่นใจในความรอดทำให้ผู้เชื่อไม่มีจิตสำนึกว่าตนชอบและหลายครั้งธรรมาสน์ก็เทศเพื่อทำให้คนรู้สึก มีจิตสำนึกที่บาปซึ่งไม่จริงเพราะบาปของเราได้รับการยกหมดแล้วจงยึดไว้โอเคจงอย่ากลับไปที่ระบบเดิมจงยึดพันธสัญญาใหม่ให้ผมได้ยินเราพูดว่าพี่น้องที่รักครับให้เรามาดูมุมขวาโอเคมุมขวามุมซ้ายไปแล้วหนึ่งหนึ่งหนึ่งมุมขวาขอบันหนึ่ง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 ถ้าได้รับพระพรสอนขอบันหนึ่งถ้าพี่น้องได้รับพระพรผมอยากให้พี่น้องสแกนหรือว่าดูโอเคดูนั่นแหละพร้อมเพย์แล้วก็โอนมาให้ผมบาทหนึ่งแล้วก็อธิษฐานเผื่อผมสักหนึ่งนาทีเป็นเพื่อนร่วมงานกันพี่น้องที่รักแล้วก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้คำสอนที่ดีนั้นเผยแพร่ไปให้คนจำนวนมากได้รับพระพรจำไว้นะ Old บวก New Testament เท่ากับ ill Testament คือ Testament คือพันธสัญญาป่วยซึ่งทำให้เกิดผลหลายฉะนั้นจงยึดและดื่มพันธสัญญาใหม่เพียวๆแล้วชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยสิ่งดีให้รู้ว่าคุณโอเคอีกเรื่องหนึ่งของการผสมพันธสัญญาคือเชื่อว่าถ้าเชื่อฟังพระเจ้าจะได้รับพระพรนั่นผิดครับถ้าคุณจะเชื่อฟังและได้รับพระพรคุณต้องเชื่อฟังทุกอย่าง ตามพันธสัญญาเดิมถ้าคุณผิดข้อหนึ่งคุณถูกสาปแช่งแต่เนื่องจากพระเยซูคริสต์พระองค์ได้รับคำสาปแช่งไปแล้วและเนื่องจากพระองค์ได้เชื่อฟังพระบิดาทั้งหมดฉะนั้นพวกเราทั้งหลายจึงได้รับพระพรเนื่องจากการเชื่อฟังของพระเยซูคริสต์กาลาเทียบทที่สามไปดูข้อสิบสาม สิบสี่ สิบห้านี่เป็นสาเหตุที่เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อสามบอกว่าพระพรทุกประการในสวรรคสถานเป็นของเราเรียบร้อยพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจงรู้ว่าโดยพันธสัญญาใหม่จริงๆก็คือคุณได้รับสิ่งที่ดีทุกประการคุณได้รับพระพรทั้งหมดเรียบร้อยคุณไม่จำเป็นต้องรออะไรทั้งหมดอยู่ในตัวคุณสิ่งที่คุณต้องทำก็คือทำงานร่วมกันกับพระวิญญาณที่อยู่ในตัวคุณทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณทำให้พระวิญญาณรุ่งเรืองวิธีง่ายที่สุดพูดภาษาแปลกโอเคออกไปประกาศพระกิตติคุณนำประเทศไทยมาถึงพระเจ้าเอาล่ะมีอีกเรื่องหนึ่งพี่น้องที่รักดูแถวล่างผมอยากให้พี่น้องเนี่ย โอเคถ้าพี่น้องได้สมัคร ความหมายคือสับตะไคร้ช่องโอเคพี่น้องสามารถเสนอให้ผมแต่งเพลงให้กับพระเจ้าได้ฟังนะ วันหนึ่งได้แค่คนเดียวนอกนั้นก็คือต่อคิวไปพี่น้องอยากให้แต่งเพลงอะไรที่ถวายพระเจ้าหรือว่าพี่น้องจัดค่ายหรืออะไรอะพี่น้องอยากจะแต่งให้พระเจ้าพี่น้องส่งมา แต่เงื่อนไขนะพี่น้องต้องกดสับตะไคร้แล้วกดกระดิ่งออถ้าพี่น้องทำอย่างนั้นโชว์ให้ผมดูผมจะแต่งเพลงถวายพระเจ้าให้กับพี่น้องในนามพระเยซูคริสต์พี่น้องที่รักครับถ้ามีคำพยานไม่ว่ารู้จักพระเจ้าเห็นพระพรเห็นการเปลี่ยนแปลงต่างๆขอบคุณพระเจ้าหรือหัวข้ออธิษฐานให้เขียนลงไปข้างล่างนี้โอเคพี่น้องที่ได้ถวายบาทหนึ่งเนี่ยผมอยากให้พี่น้องสแกนแล้วก็โอเคเขียนข้อความที่พี่น้องได้รับในช่อง YouTube ส่วนถ้าพี่น้องจะส่งสคริปต์หมายถึงว่าไอ้สลิปน่ะเพราะว่าใน <laughs> เท่าที่รู้ใน ใน YouTube ส่งไม่ได้ถ้าใครรู้ว่าส่งได้บอกผมนะให้ส่งมาแล้วก็เขียนว่าพี่น้องได้รับอะไรโอเคให้เราเป็นเพื่อนร่วมงานกันให้เรามาทำให้ ประเทศไทยเป็นแผ่นดินของพระเจ้าในลูกของเราในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะครับพี่น้องที่รักให้เรามารับมหาสนิทซึ่งแปลว่าสนิทมาก พระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีผมป่าวประกาศถึงการหายโรคจากทุกโรคภัยไข้เจ็บ ในนามพระเยซูคริสต์พระเยซูบาดเจ็บเพื่อเราหายดีพระฤทธิ์ของพระเยซูคริสต์ได้ทำชำระและทำให้เกิดผลดี หนึ่งในสิ่งเหล่านั้นก็คือการลบบาปดังนั้นผมป่าวประกาศถึงสิ่งดีทุกประการโอเคผมป่าวประกาศว่าพระพรมาถึงพี่น้องทุกคน คุณเต็มไปด้วยการทะลุทะลวงความโปรดปราน พูดพร้อมกันกับผมโอเคฉันอิ่มด้วยของดีตลอดชีวิตพูดพร้อมกันกับผมพอดีนั้นยังได้ไม่ดีพอมาต้องล้นล้นเพื่อจะเป็นพระพรสำหรับคนอื่นโอเคพูดพร้อมกันกับผมทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากสรรเสริญพระเจ้าโอเคกดไลค์กดแชร์กด subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันคุณดูด้วยกันในกลุ่มดูด้วยกันในครอบครัวเสร็จแล้วคุยกันว่าคุณจะนำไปใช้ยังไงแต่วันนี้สิ่งที่ผมเสนอก็คือเริ่มต้นจากการอธิษฐานว่าคุณจะไม่ผสมพันธสัญญาแล้วคุณจะรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจคุณจะเชื่อว่าคุณได้รับการลบบาปเรียบร้อยแล้วเริ่มต้นขอพระวิญญาณของพระเจ้าที่คุณจะดื่มพันธสัญญาเพียวๆเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นพูดชาโลมพระเจ้าพรครับวู้ฮู้อาเมน